ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า สายสีแดงนะครับสถานีจตุจักรนะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะฮะมานั่งรถไฟสายสีแดงกันสถานีจตุจักรเป็นสถานีที่ถัดจากสถานีกรุงเทพอภิวัตร มาสถานีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟสายสีแดงจากสถานีรถไฟจตุจักรไปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรนะฮะ ครับรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในโครงการ ส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าชานเมืองนะครับ มี2เส้นทางนะฮะ มีเส้นทางสีแดงอ่อนและสีแดงเข้มก็คือเส้นทางสาย กรุงเทพอภิวัตร ปลายทางตลิ่งชันแล้วก็กรุงเทพอภิวัตรปลายทางรังสิตนะครับระยะห่างระหว่างการเดินรถเนี่ยนะครับสายสีแดงนี่ก็ ประมาณ15นาทีนะครับจะวิ่งมาขบวนหนึ่งนะฮะในช่วง เวลาปกตินะครับ ก็จะใช้เวลามีระยะห่างประมาณ15นาที นะครับความเร็วสูงสุดของการเดินรถไฟนะครับสายสีแดงเนี่ย ในการทำกระบวนจะใช้ความเร็วสูงสุดได้140กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเร็วนะฮะแล้วก็ถือว่าเร็ว มากๆนะฮะ ถ้าพูดถึงในการเดินรถไฟฟ้าของประเทศไทยนะฮะ เพราะว่ารถไฟของการรถไฟเนี่ยจะใช้ความเร็วสูงสุด120กิโลเมตรต่อชั่วโมงในกรณีที่เป็นรถด่วนพิเศษนะครับเราจะเห็นว่า รางรถไฟหรือว่าทางรถไฟที่ อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด4ทางด้วยกัน สังเกตนะฮะจะมีสายจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับด้านบน แต่ว่ารางคู่กลางเนี่ยนะครับจะเป็นรางรถไฟที่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คือของรฟท.ซึ่งจะเป็นรถไฟทางไกลนะครับ จะเป็นรถไฟทางไกล พอรถไฟทางไกลจะไม่จอดสถานีจตุจักรนะครับ ก็จะไปจอดอีกทีนู่นเลยฮะดอนเมือง นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า รางรถไฟคู่กลางจึงไม่มีชานชาลาเพราะว่าเป็นรถไฟทางไกลเขาจะไม่จอดนะครับ จะมีเฉพาะรถไฟสายสีแดงนะฮะ นะครับตอนนี้นะครับรถไฟสายสีแดงขาล่องนะครับ โทษฮะเป็นเที่ยวขึ้นนะครับขาขึ้นแล้วกันขาไปรังสิตนะครับออกมาจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตร กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ 1นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ กินอาหาร หรือดื่มน้ำ ภายในสถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดง Your attention please. Smoking, eating, and drinking is prohibited in Sathani Railway.
นี่นะครับ ตอนนี้ขบวนรถหยุดแล้วนะครับรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานี จตุจักรนะครับรถคันนี้เป็นเซต6คันนะครับ ซึ่ง6คันเนี่ยก็จะประกอบด้วยรถที่ รับกระแสไฟฟ้า2คันและก็รถที่ไม่ได้ทำหน้าที่รับกระแสไฟฟ้าอีก4คันนะครับ สังเกตดูบนหัวจ่ายกระแสไฟฟ้าจะมี2คันที่ทำหน้าที่รับ กระแสไฟฟ้านะครับ ก็คือคันที่2นะฮะ แล้วก็คันที่5นะครับ นี่นะฮะ
กรุณายืนรอรถไฟที่ประตูหมายเลข 1 The train to
ตอนนี้นะครับขบวนรถ
Bang Sue Grand Station
ที่มาจากรังสิตกำลังเข้าเทียบ
is arriving at platform
ชานชาลาใน ชานชาลาที่2ของสถานีจตุจักรนะครับ
2. Please stand clear of the platform edge.
ตอนนี้มาแล้วนะฮะนี่นะฮะ วิ่งมาเร็วมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้เป็นเซต4คันนะฮะ เป็นเซต4คันนะครับ รถเลยสั้นนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นที่ตู้สุดท้ายนะครับ
ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วนะครับ ต้นทางรังสิตปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้ออกจากสถานีจตุจักร ซึ่งภายในก็จะเป็นที่นั่งแบบ2แถวนะครับหันหน้าเข้าหากัน มองมุมที่อยู่หน้าต่างนะครับ เป็นมุมที่ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณ ใกล้ๆกับประตูทางเข้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่นั่งเต็มหมดแล้ว ขบวนรถเนี่ยใช้ความเร็วดีมากนะฮะก็ ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบๆ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็คือเส้นทางรถไฟที่เป็นทางเข้าไป โรงเก็บรถของรถไฟสายสีแดงแล้วก็ของรถไฟทางไกลนะครับ ตอนนี้นะฮะเรากำลังขึ้น บนทางรถไฟยกระดับเข้าสู่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เส้นทางรถไฟในช่วงนี้นะครับก็จะมีทั้งรถไฟสายสีแดงมีทั้งทางรถไฟของรถไฟทางไกลของการรถไฟแห่งประเทศไทย และก็ตอนนี้นะครับเข้ามาสู่อาคารของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งก็ยาวมากนะฮะเพื่อนๆนะครับตอนนี้ขบวนรถนะครับก็ หยุดที่สถานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะเรามาดูบรรยากาศ ผู้โดยสารที่ใช้บริการขบวนรถไฟของ รถไฟฟ้าสายสีแดงกันนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ